โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโอแล้วกับรายการ Hollywood Game Night Thailand ครับ เย้ ก็ได้มาออกแล้วนะครับ หลังจากที่ cast นะครับ นานมากกว่าจะได้มาออกนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในสตูดิโอแล้วนะครับเพื่อจะเตรียมตัวถ่ายรายการ แล้วก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วทำหน้าทำผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรายการข้างในนะ นี่ก็อยู่ในสตูนะก็จะมีฉากหลายฉากเลยนะครับ ในเกมที่เราเห็นในรายการที่เราเห็นในช่อง3นะครับก็จะเป็น สตูนี้เลยบอกว่าใหญ่มากๆเลยนะ มีหลาย ฉากมากเลยพวก <laughs> วันนี้ก็ถามว่าตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าเราก็เว็บทำการ cast ด้วยนะ cast รายการนี้ก่อนที่จะเข้ามาเล่นรายการนี้ด้วยนะครับว่าตื่นเต้นมากๆกว่าจะได้มากว่าจะมีคิวกว่าจะแบบว่า cast เสร็จเนาะเพราะคนที่ไป cast วันนั้นอ่ะคือมีเยอะมากๆ40 คนได้ประมาณ50 คนได้เลย เราไปก็ cast เหลือ 3 คนสุดท้ายเนาะก่อนที่จะเข้ามาในรายการตรงนี้นะครับแล้วก็รอคิวอีกว่าพี่เขาจะเรียกเราถ่ายคิวไหนนะครับผมก็มาถึงคิวของเราแล้วนะครับ ที่จะมาถ่ายในวันนี้นะครับ เพราะว่าตื่นเต้นมากๆ ตอนนี้ก็ทำทรงผมนะ อันนี้คือลุคที่ทุกคนน่าจะ ไม่ค่อยเห็นจะเป็นลุคนี้ เพราะว่าวันนี้เปลี่ยนลุคมาก เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปถ่ายรายการข้างในนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับผมเจอกัน
ฉันก็อยากได้ คอยกะรอ คอยกะรอ คอยกะรอทุก
พันทิพย์อยู่ไหน จะขึ้นแล้วเอาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูยังไม่เห็นพันทิพย์เลย
ก็งานมันยุ่งมันยุ่งเป็นบ้า
มาเป็นแบบสิริร้องเลยอ่ะ แล้วคุณเดาถูกว่าเพลงไหนคุณกดแล้วตอบชื่อเพลงมาได้คะแนนกันไป
เหมือนเป็นแค่ได้ไหมคอยกะรอ
คอยกะรออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย เพราะว่าผู้เด็กรุ่นใหม่มาแล้วก็เจอเจ๊แต๋วเจ๊แต๋วก็เก่งเรื่องเพลงมากๆมันน่าออกได้เลยครับเต็มตัวไปดูนี่
โอ้โหมากใจมาก
นี่
ไม่เคยบ้างใจอะไรอย่างนี้มาก่อน ขอบคุณนะที่เอื้อเจ๊คงแน่ ให้กูหน่อยเริ่มตักจากทิ้งได้ไหมเฮ้ยคนปั๊บกูไปโผล่ตรงนั้นเลย
มาแล้วฮะอยู่ดีๆกลับมาแล้ว
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายไป 1 2 3ละ3เขาเรียกว่าอะไร3ช่วง 3 เกมนะครับผมกับตอนนี้นักแสดงนะครับผมทีมงานต่างๆก็กำลังจัดเซตกันอยู่ แล้วก็กำลังพักผ่อนกันที่จะเตรียมถ่ายเซตต่อไปถ่าย take ต่อไปนะครับผมบอกเลยว่าเกมเยอะมากๆแล้วก็เกมที่เว็บเล่นเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรใครที่ได้มาหมุนเว็บได้มาออกรายการนะผมได้ไป cast ก็เตรียมตัวกันดีๆนะครับเพราะว่าถ้าคนเตรียมตัวมาดีหรือว่า enjoy กับรายการเนี่ยผมว่าสนุกมากเลยนะเพราะว่ารายการมันไม่ได้แบบตึงเครียดเนาะมันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆตามแบบสไตล์เขาอะไรเราจะมาถ่ายตรง backdrop ตรงนี้ด้วยถ่ายตรงฉากตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็จะ ไปถ่ายตรงไหนต่อไม่รู้เพราะว่าตอนเนี้ยฉากมันเยอะมากๆเลยนะที่ผมเห็นในสตูตอนเนี้ยคือเยอะมากแล้วก็เดินทางเข้ามานะไม่ยากนะครับผมใครที่ได้มาออกรายการก็สู้ๆนะครับตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยว่า ข้าวยังไม่ได้กินนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลย บอกเลยว่าตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะฮะแต่ก็ต้องถ่ายรายการต่อไปนะครับเพราะช่วงนี้ถามว่ามีงานอะไรบ้างก็จะมีถ่ายละครถ่ายซีรีส์แล้วก็มีถ่ายรายการของ Hollywood Game Night Thailand นั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อในช่วงต่อไปเลยนะครับว่าเราจะไปถ่ายอะไรฉากอะไรนะครับ
เจอกันในโรงภาพยนตร์มันคือสิ่งนี้
ในโรงภาพยนตร์
ใครวาดเก่ง
ห้ามพูดนะห้ามพูด
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นครับป๊อปคอร์นถูกต้องยังไงวะ
เขามอง
ผ้า
การละเล่นการละเล่นอะไร
การละเล่นไทย
การละเล่นไทยได้
โอ้เสร็จแล้วพอแล้ว เอามาเอา
แบบกันเหนียว
เก้า
ไม่ใช่เกา กันบ้าโจ้ย
เดือน7นี้นะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆเพราะว่ามีเวลาแค่7วิกับจะชูแปะละ7วินะครับผมก็มีข้อหนึ่งอาเป็ดบอกว่ากันเหนียวคือไม่ได้กันไอ้ไม่ได้ฟังคำแรกที่มันเป็นกันเหนียวกุ้ยต่อกาวเลยอาเป็ดบอกว่ามันไม่ใช่กาวมันก็แบบโดนด่า มันสนุกดีนะก็คือแบบโดนด่าแต่เราก็ยังแบบ enjoy คุณอาก็สนุกมากๆครับโอเคครับผมเว็บก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่คาโมไมนะครับบอกว่าพี่คาโมไมเนี่ยเก่งมากๆ energy เยอะมากเลยบอกเลยว่าพอเราอยู่ในรายการจริงๆอะเนาะเราเห็นพี่คาโมไมแบบตอบนู่นตอบนี่มี energy ในการทำงานแล้วผมชอบมากๆเลยนะเป็นคนที่ active แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร energy สูงมากๆสู้ๆครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายรายการ Hollywood Game Night Thailand เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราจะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะฮะก็เกมนี้เฮ้ยไม่ใช่สิรายการสนุกมากๆเลยนะครับพี่ๆดาราทุกคนนักแสดงทุกคนก็ช่วยกันแล้วก็มีหยอกล้อกันนิดหน่อยนะครับผมก็ enjoy กันไปนะครับกับรายการดีๆแบบนี้นะครับผมก็ดีใจมากที่ได้มาออกรายการนี้นะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันใน Hollywood Game Night Thailand นะครับผมทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 HD นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิป best match ของเรานะครับผมเราจะไปเจอกับคลิปอะไรแล้วก็ไปทำงานอะไรต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เว็บด้วยนะครับผมเราไปเจอกันคอนเทนต์ต่อไป คอนเทนต์นี้มีเพียงเท่านี้ครับผมกับ Hollywood Game Night Thailand บ๊ายบายครับ